ลูก พ่อก็พ่อเล่นกับลูกนะคะพ่อเหมียวเล่นกับลูกลูก ลูกก็ไม่ยอมไปไหนเลยวันเนี้ย
ยุ่งยุ่ง
ดูดูเออลุงเล่นเลยค่ะ น่ารักเลยอ่ะอ่ะอ่ะดูเอาอีกลุงดู ดูดูดูเรารวยเขาจักกะจี้ลุงทุกคนดู ดูเขาชอบให้พ่อเขาเล่นนะคะทุกคน เขาชอบให้พ่อเขาหยอก โชคไปละ เศรษฐีกับทองแท้ไม่รู้ไปเล่นไหนค่ะทุกคนดูดูพี่รวยดูพี่รวยพี่รวยจักกะจี้ดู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  ดู ชอบเลยดู ชอบพ่อเล่นด้วย ดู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 
ไถ
ดู
ไถนาไถนาไถนา
นี่ค่ะ ดูนานๆทีได้เจอพ่อเนาะพ่อหยุดทั้งที ขอ
เกลียดเลย
ขอให้พ่อเล่นด้วยหน่อยเล่นกับพ่อหน่อยพ่อคิดถึง วันๆก็เจอกันแป๊บๆพอวันหยุดก็ได้เจอกันหน่อยเดี๋ยวดูลุงเขาเร็วขออ้อน จิ๊กจิ๊กจิ๊ก นำโชคนั่งคนเดียวชอบไม่มาเล่นด้วยเหรอลูก
เขาตกใจ
ตกใจอะไรลูกตกใจอะไร รวยตกใจอะไรครับตกใจอะไรครับ เขาทำอะไรอีกเหรอลูกเขาทำอะไรอีกครับบ้านไหนทำลูกบ้านข้างๆเหรอเขาต่อเติมบ้านลูกเขาต่อเติมบ้าน เขาไม่ได้ทำอะไรลูกเขาต่อเติมบ้านเฉยๆ <laughs> ดูหน้าตา อ่ะ <laughs> จะเอ๊ะอาจะเอ๊ะคนฉวยนะหนูอ่ะฉวย ข้าวก็ไม่ยอมกิน พี่เราไปเล่นกับพ่ออีกไป เลยครับ เราไปเล่นกับพ่อไปลูก เลยครับไปเล่นกับพ่อเร็วเล่นกับพ่อเร็วให้พ่อเล่นด้วยเร็ว ไปเร็วไปเล่นตรงนั้นเร็วพัดลมอ่ะเร็ว ชอบไปหาพ่อไป โชคคะ
ชอบอยู่คนเดียวถูก
ดูเขาชอบอยู่คนเดียวนะคะทุกคน ดู โลกส่วนตัวสูงนะเราเนี่ยใช่ไหมคะ โอเคโอเคโอเค <laughs> ชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบเล่นกับใคร เล่นได้เป็นบางครั้งนะคะทุกคน น้องน้ำรวยก็เหมือนกันน้องน้ำรวยก็แบบไม่ค่อยชอบออกไปเล่นนะเขาแบบจะอยู่ติดบ้านไปแป๊บๆไม่เหมือนทองแท้ตอนเนี้ย ทองแท้ชอบไปนะลูกเนาะชอบไปเล่น กลับเช้ากว่าเพื่อนด้วยดูไหนนะ ดูดูดูตามไปตามไป <laughs> เราไปดูพ่อว่าพ่อทำอะไร ไปอะไรต่อทำอะไรต่อครับ
จำนำนี่คือกัน
<laughs> โชคจ๋า ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เฮ้ทักทายหน่อยค่ะสวัสดีค่ะกันเดี๋ยว สวัสดีค่ะกันเร็ว ภาพนี้สวยค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ โชค โชคหันหน้ามาหน่อย โชคจ๋า พี่ด้วยครับ